สองมาดูกันต่อในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันบ้าง เกิดข่าวลือข่าวลวงข่าวปลอม fake news ในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หลายๆคนยืนยันตัวตนไปแล้วหลายๆคนยังไม่ได้ยืนยัน แต่พอยืนยันไปแล้วก็เดินทางไปขอยกเลิกสิทธิ์ ซึ่งเขาบอกว่ามายกเลิก เพราะว่ากลัวว่าจะไปกระทบหรือว่าไปทำให้เขาเนี่ยลดในเรื่องของสิทธิสวัสดิการอื่นๆ ซึ่งล่าสุดค่ะคลังยะลาก็ออกมายืนยันนะคะว่าเรื่องดังกล่าวที่มีการแชร์ข่าวลือข่าวลวงข่าวปลอมเนี่ยมันไม่เป็นความจริงค่ะ ซึ่งข้อมูลทุกข้อมูลเนี่ยคลังยะลาเขาปิดเป็นความลับเป็นข้อมูลของราชการ ในส่วนนี้บัตรสวัสดิการต่างๆ ก็ยังสามารถใช้ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยยืนยันว่าจะยกเลิกก็สามารถที่จะไปขอเอกสารได้ที่คลังยะลาค่ะ นายเจเรพงษ์ทองชุมคลังจังหวัดยะลาก็เผยความคืบหน้าโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ค่ะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่ผู้ลงทะเบียนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อยู่ระหว่างการยืนยันตัวตนรอบแรก หากยืนยันตัวตนแล้วเสร็จค่ะจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้วันที่ 1 เมษายน 2566 แม้ว่ายังไม่ยืนยันตัวตนก็ยังมีรอบยืนยันเป็นรอบๆไปเพื่อให้เกิดความสบายใจ วงเงินที่ประชาชนจะได้รับโดยเฉพาะวงเงินในการซื้อสินค้าที่ร้านธงฟ้า 300 บาท ต่อคนต่อเดือนจะทบต้นไปเรื่อยๆ ซึ่งกระทรวงการคลังไม่ได้ตัดสิทธิ์ ถ้ายืนยันภายในวันที่ 26 มีนาคม จะได้รับสิทธิ์ในวันที่ 1 เมษายน ถ้ายืนยันหลังจาก 26 มีนาคมล่ะ จะได้รับสิทธิ์แน่นอนค่ะ แต่ว่าจะเป็นในเดือนถัดไป ทบไปค่ะ จนกว่าจะยืนยันตัวตนแล้วเสร็จในวันที่ 27 สิงหาคม 2566 ค่ะ
ขณะนี้นะคะมีข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงหลอกลวงพี่น้องประชาชนส่งผลให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องตามความจริงได้มีการมาขอยกเลิกสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่สำนักงานคลังจังหวัดยะลาทั้งที่ยืนยันตัวตนไปแล้วและยังไม่ยืนยันตัวตนและถ้าหากพี่น้องประชาชนยืนยันที่จะขอยกเลิกโครงการก็สามารถที่จะมาขอเอกสารได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดยะลาหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 073-212-010 เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านคลังจังหวัดยะลากันค่ะ
มีทยอยมาขอยกเลิกบัตรนะครับผมนำเรียนพี่น้องประชาชนเพื่อเป็นข้อมูลที่ถูกต้องว่ากระทรวงการคลังยืนยันนะครับด้วยความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนและก็บอกพี่น้องประชาชนว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมี3ประเด็นที่ไม่ต้องห่วงและเป็นข้อมูลจริงก็คือว่า ท่านที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นี้เนี่ยจะไม่กระทบนะครับไม่กระทบกับสวัสดิการรัฐรูปแบบอื่นๆที่เคยได้รับอยู่แล้วอันนี้เรื่องจริงนะครับประเด็นที่2ครับสิทธิ์ตามโครงการนะครับที่ท่านลงทะเบียนเนี่ยถือว่าเป็นความลับส่วนบุคคลนะครับไม่มีการเปิดเผยใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือเรื่องจริงครับและประการที่3ครับคือท่านจะได้รับสิทธิ์ตามที่กำหนดไว้นะครับทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับมีข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่ไม่ใช่ ข้อเท็จจริงเป็นข้อมูลปลอมที่หลอกลวงพี่น้องประชาชนเพื่อให้เกิดความสับสนนะครับ เช่นนะครับบอกว่าหากมีการโอนเงินเกิน 200,000 บาทนะครับบัญชีธนาคารจะถูกระงับสิทธิ์ทุกบัญชีอันนี้ไม่จริงไม่มีสิทธิ์ซื้อขายบ้านซื้อขายที่ดินราคาเกินกว่าที่กำหนดอันนี้ไม่จริงห้ามถูกลอตเตอรี่นะครับเพราะจะทำให้มีรายได้เกินจนถูกตัดสิทธิ์อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องจริงครับและขณะเดียวกันก็มีการบอกต่ออีกว่ามีการรักษาพยาบาลการรักษาพยาบาลจะถูกจำกัดสิทธิ์โดยวิธีการรักษาก็จะโดนจำกัดไปด้วยอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงเพราะเนี่ยข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่ทำให้พี่น้องประชาชนสับสนนะครับทางจังหวัดเองเราอยากให้พี่น้องประชาชนที่รับสิทธิ์เนี่ยสามารถใช้สิทธิ์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเรื่อง